แม่แตงโมนิดาปรี๊ดแตกตอนนี้ยังไม่ได้ทรัพย์สินคืน รับเห็นร่างลูกแล้วรับไม่ไหว มีคนมาบอกให้แม่ไม่สัมภาษณ์แต่ไม่ยอมแล้ว แถมตอนนี้กติกก็ยังไม่ติดต่อมาด้วย วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สภ.เมืองนนทบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าเหตุสลดใจแตงโมนิดา ดารานักแสดงชื่อดังพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ด ท่าเรือพิบูลสงครามจังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กระทั่งล่าสุดเจ้าหน้าที่พบร่างแตงโมช่วงบ่ายวันนี้ ล่าสุดนางพนิดาอายุ หกสิบสอง ปีมารดา เปิดเผยภายหลังให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนว่า เบื้องต้นจะเก็บศพน้องแตงโมไว้ที่ห้องเย็นนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งได้มีการประชุมแบ่งงานกันทำ ว่าใครจะทำอะไรเรื่องเอกสารดอกไม้สรุปว่าวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม จะนำศพแตงโมไปทำพิธีทางศาสนาที่โบสถ์สุขุมวิท ซอย สามสิบหก จากนั้นวันที่ สิบสี่ จะย้ายน้องมาเผาที่คลองสี่ปทุมธานี แล้วก็มีผู้จัดการของน้องแตงโม ชื่ออะไรจำไม่ได้บอกว่าจะมาจัดงานให้น้องโม มาช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการทำพิธีทั้งหมด ทางเราก็บอกว่าไม่เป็นไร แต่เขาจะมาช่วยทำให้ดีที่สุด ส่วนบาดแผลที่ขาโมแม่ก็เห็นแล้วแต่ไม่ทราบว่าโดนอะไร ยังมีรอยเลือดอยู่เลย ลักษณะเป็นแผลยาวๆที่ขาข้างขวา และที่มือและแขนก็มีรอยเป็นริ้วๆ และที่หน้ามีเลือดติดอยู่ ซึ่งอยู่ในน้ำสามวันไม่น่าจะมีเลือดติดอยู่ ส่วนใบหน้าก็ตามสภาพศพที่จมน้ำอยู่หลายวัน เมื่อเห็นศพแม่ก็ใจสลาย ต้องขอขอบคุณหลายๆคนที่ส่งกำลังใจมาช่วย บอกว่าจะดูแลแม่ไม่ต้องออกอะไรเลย ช่วงนี้จะให้น้องโมอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจประมาณ สิบ วัน ก่อนจะรับศพมาทำพิธีทางศาสนาที่โบสถ์ แม่จะทำให้ดีที่สุด ล่าสุดเพจสรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าว ได้เผยบทสัมภาษณ์นางพนิดา แม่ของแตงโมนิดาที่เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนอีกครั้ง โดยที่คุณแม่บอกว่าตอนนี้ตนยังไม่ได้ทรัพย์สินของแตงโมคืน ตนมาขอเอกสารเพื่อรับสร้อยของแตงโมคืน ทรัพย์สินที่มีแค่มือถือที่ได้คืน และตอนนี้ส่งให้ทางตำรวจ ตนก็ยังไม่ได้รับคำขอโทษจากกติกผู้จัดการของแตงโม อย่างไรก็ตามแม่ขอบคุณที่เสนอข่าวตามความจริง เพราะแม่เป็นคนจริงไม่พูดโกหก แม่เป็นลูกทหารมีความอดทนและมีระเบียบ คุ้นเคยกับผู้สื่อข่าว และไม่กลัวการสัมภาษณ์เหมือนบางคน ผู้จัดการไม่ยอมบอกแม่ว่าแตงโมตกน้ำ จนเจอศพแล้วยังไม่ติดต่อมา นอกจากนี้ตอนที่เกิดเหตุแล้ว คุณแม่มาที่ท่าน้ำมีนักข่าวมารุมสัมภาษณ์ มีคนสะกิดและบอกให้คุณแม่ไปที่ท่าน้ำอีกแห่ง เพราะมีคนสำคัญรออยู่ แต่พอไปก็เจอแต่เพื่อนของแตงโมที่ชื่อฮิปโปและนุชที่บอกให้แม่ไม่ให้ข่าวได้ไหม แต่แม่คิดว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เราต้องไม่โกหกกัน แม่ก็เลยสวนไปด้วยคำพูดแรงๆว่า ใครเสี้ยมให้มาพูดแบบนี้ ลูกเราตายทั้งคนจะไม่ให้เป็นข่าวได้ยังไง